โกวาโกซึคิมิสึนิดาหนูขอใส่ชุดสวย
ชุดสวย
วันหยุดอาทิตย์หน้าแม่จะพาไปเที่ยวเซ็นทรัลนะคะ มีชุดสวยใส่หรือยังคะ
มีแล้วค่ะ หนูขอใส่ชุดสวยเหมือนเดิมนะคะ
น้องหนูเอาทรงไหนคะ
ถักเปียค่ะแม่
เสร็จแล้วค่ะ เปียสวยๆ หนูจะใส่ชุดอะไรไปเที่ยวคะ
หนูขอใส่ชุดสวย
ชุดสวย
เหมือนเดิมนะคะ
ชุดสวย ไม่ใช่ชุดสวยนะลูก <laughs> แล้วน้องสองล่ะครับลูก จะใส่ชุดอะไรไปคะ ทำไมถึงทำหน้าบูดยังกระตูดหมูอย่างนั้นล่ะลูก
แม่น้องมันแกล้งสองอีกแล้วอ่ะ
ไปแกล้งพี่เขาทำไมล่ะลูก เขายังน้อยใจอยู่เลยนะไม่มีชุดสวยๆใส่เหมือนหนูนั่น เป็นพี่น้องกันต้องรักกันนะคะ แกล้งเขาอีกตัวเล็กเนี่ย
สองไม่มีชุดสวยๆไปใส่เที่ยวเหมือนน้องบ้างครับแม่
ลูก ชุดกระโปรงอ่ะมันสำหรับชุดผู้หญิงนะคะ ชุดสวยๆน่ะ ของหนูก็ต้องเป็นชุดหล่อๆไง หนูก็ใส่เป็นชุดหล่อในตู้ก็มีตั้งหลายชุดนี่ลูก
แม่ครับแต่สองเห็นชุดโกโกวาชุดหนึ่งนะคะแขวนอยู่ในตู้น่ะเดี๋ยวสองไปเอามาให้แม่ดู นี่นะครับแม่ชุดโกโกวาสวยมากเลย นะนะแม่ แม่คะมันพอดีกับสองเลย แม่สองใส่ชุดนี้ไปเที่ยวนะครับ
ลูก อันนี้มันชุดโกโกวาสำหรับผู้หญิงนะคะ แล้วตัวนี้แม่ไม่ได้ซื้อมาให้หนู แม่ซื้อมาให้พี่น้ำชา จะเอาไปให้พี่เขาช่วงเจอกันปีใหม่นะลูก
แม่คะมันพอดีกับสองเลยนะ ไม่ใช่ของสองอีกแล้วสองไม่มีชุดสวยใส่เลยงั้นแม่ก็หาชุดโกโกวาชุดหล่อๆแบบผู้ชายยกชุดนะครับ
ถ้างั้นแม่จะหาชุดโกโกวาให้หนูสักชุดนะลูกนะ แต่ต้องดูก่อนนะว่ามีไซส์ไหมนะครับ ไม่น้อยใจนะลูก
โกโกวาโกซึคิมิสึนิดา